หมู่บ้านนี้ไม่มีเสียง
เอาล่ะทุกคน วันนี้เราจะมารับประทานอาหารร่วมกัน ซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือ Food for House
อาหารฝรั่งเลยเหรอคะ
Food แปลว่า
อาหาร
For แปลว่า
พื้น
House แปลว่า
บ้าน
รวมกันคือ
อาหารพื้นบ้าน
ซึ่งได้แก่หน่อไม้สดจิ้มน้ำพริกกะปิ
แต่คุณครูบอกว่าหน่อไม้พวกนี้จะต้องต้มให้สุกก่อน สิบ นาที ถึงจะกินได้นะคะ เฮ้ยกินกันไปหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
พี่เจิดไม่ได้เรียนหนังสือกินได้ครับ
กรอบนะกรอบนะคะรอตั้งแต่เช้าเลยนะ จอด เป็นอะไรอ่ะ ผู้ใหญ่คะผู้ใหญ่คะไอ้เจออะไรไอ้หน่อไม้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นๆครับใจเย็นๆน้องจำปีเล่าให้ผมฟังหมดแล้วว่าทุกคนเนี่ยกินหน่อไม้ไม่ต้มใช่ไหมครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกเอาไว้ว่าในหน่อไม้มีสารไซยาไนด์ผสมอยู่ตามธรรมชาตินะครับ
ถ้าเราได้รับสารนี้เข้าไปมากๆนะครับทำให้เรานะครับมึนงงศีรษะหายใจผิดปกติ ปวดหัวนะครับอาจจะถึงขั้นสลบไปแล้วก็ตายได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรถใจเย็นใจเย็นโอ้โหน้ำลาย อืมนายเจิดยังไม่ตายแต่แค่หลับไปเท่านั้นเมื่อคืนเผอิญดูบอลกับผมดึกเกินไปหน่อย วันหน้าวันหลังนะถ้าเราทานหน่อไม้นะครับอย่าลืมต้องต้มในน้ำเดือดไม่ต่ำกว่าสิบนาทีนะครับเพื่อให้สารไซยาไนด์เนี่ยมันลดน้อยลงและเราก็จะบริโภคอย่างปลอดภัย
เอาไปต้มเอาได้แล้วเอาไปเพิ่มเพิ่ม
อ่า ต้มเผื่อผมด้วยนะต้มเผื่อผมด้วยนะ
ได้เลยผู้ใหญ่
อ้าวไปไหนหมดแล้วเนี่ย
อ้าววันนี้ติดเอา
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข